สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธา หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะ ก็วันนี้จะพามาดูของวิเศษหายากนะครับเพื่อนๆนะนะฮะ เป็นพระพิฆเนศเหนือเมฆพัดนะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นพระพิฆเนศเหนือเมฆพัดนะ เนี่ยหายากมากเลยนะครับเพื่อนๆอ่า เป็นเนื้อวิเศษนะเนื้อเมฆพัดนะฮะเพื่อนๆนะไม่ค่อยได้เจอบ่อยเท่าไหร่นะเพื่อนๆ นะฮะหลวงปู่หงษ์จะสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะเพื่อนๆนะเป็นยุคต้นของท่านเลยนะเพื่อนๆจริงๆแล้วเนื้อเมฆพัดก็มีความวิเศษอยู่ในตัวแล้วเพื่อนๆนะเนี่ย ก็ตามโบราณนะตามโบราณกล่าวไว้ว่า ทางไสยศาสตร์นี่ เนื้อเมฆพัดเขาเรียกว่า โลหะธาตุกายสิทธิ์นะฮะ เขาเรียกว่าโลหะธาตุกายสิทธิ์นะครับ เป็นโลหะสำเร็จนะเพื่อนๆนะฮะ ทำจากกรรมวิธีนะฮะการนำเอาแร่ธาตุบางชนิดนะฮะ มารวมตัวกันนะในเบ้านะฮะ มารวมตัวกันในเบ้านะฮะ โดยมีน้ำว่านนะฮะบางชนิดเป็นส่วนผสมนะครับ นะฮะอีกทั้งมีการบริกรรมคาถาปลุกเสกไปตลอดเวลานะเพื่อนๆนะฮะ ก็จะมีอาจารย์เกจิก็ ปลุกเสกบริกรรมคาถาไปตลอดนะฮะตลอดนะฮะของการหลอมนะของการหลอมผสมแร่ธาตุนะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ซัดด้วยน้ำว่านนะฮะเพื่อนๆนะซัดด้วยน้ำว่านนะฮะเมื่อสำเร็จออกมาจึงเป็นโลหะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับเพื่อนๆนะ เมื่อนำมาสร้างวัตถุมงคลก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นไปอีกนะฮะเพื่อนๆนะเนื้อเมฆพัดเป็นโลหะที่ได้จากการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ โบราณเชื่อว่าเป็นกายสิทธิ์นะเพื่อนๆมีฤทธานุภาพในตัวเองนะครับ นะเป็นโลหะที่เกิดจากการเอาแร่มาหุงเข้าด้วยกันนะเพื่อนๆ แล้วซัดด้วยกำมะถันนะนะ มีสีดำนะฮะเป็นกำมะถันเป็นแวววาวนะฮะ อ่าเป็นสีคำครามนะเพื่อนๆมีกรรมวิธีการสร้างที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆในระหว่างล้อมก็ต้องผสมตัวยาหลายชนิดนะครับเพื่อนๆมีกำมะถันนะฮะมีปรอทและว่านยานะฮะได้แก่ไพรดำต้นหิงหายไม้โมกผาขิงดำกระชายดำสบู่แดงสบู่เลือดเป็นต้นนะครับเนี่ย ซัดเข้าไปในเบ้าหลอมนะเพื่อนๆ พอสำเร็จจะได้โลหะสีดำนะตามโบราณเขาเรียกว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์นะฮะ มีฤทธิ์ พิเศษมีคุณวิเศษอยู่ในตัวนะเพื่อนๆเนี่ยฮะ ได้หลวงปู่หงษ์มาปลุกเสกให้นะก็เพิ่มความเข้มขลัง นะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีกนะครับนะ พระพิฆเนศก็เป็นพระอาจารย์ของท่านอีกองค์หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะในสมัยที่ท่านเดินธุดงค์ในป่านะเพื่อนๆก็จะมีพระพิฆเนศนะฮะที่คอยปกป้องคุ้มครองหลวงปู่ตลอดเวลาเลยนะครับเพื่อนๆนะ อ่าเนี่ยก็หลวงปู่หงษ์ท่านก็นับถือพระพิฆเนศเป็นพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งของท่านนะครับเพื่อนๆ ก็ตามประวัติก็เล่าว่าหลวงปู่หงษ์ได้ร่ำเรียนวิชามาจากพระพิฆเนศด้วยนะครับเพื่อนๆนะทุกครั้งที่หลวงปู่หงษ์ทำปลุกเสกวัตถุมงคลนะเพื่อนๆท่านก็จะเชิญท้าวพระพิฆเนศนะฮะพระอาจารย์ของท่านมาร่วมปลุกเสกด้วยทุกครั้งเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ทำให้วัตถุมงคลของท่านศักดิ์สิทธิ์แทบทุกรุ่นเลยนะเพื่อนๆนะโดยเฉพาะพระพิฆเนศนะครับเพื่อนๆอ่า ที่ท่านสร้างตั้งแต่ พระพิฆเนศอ้อมจักรวาลนะที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยเพราะว่าได้พระอาจารย์ของท่านมาร่วมปลุกเสกให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะ องค์นี้ก็ถือว่า สวยเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยครับเพื่อนๆ หลวงปู่ตั้งใจปลุกเสกให้เต็มที่เลยนะเพื่อนๆนะฮะ นะฮะ ก็เป็นของวิเศษหายากนะครับเพื่อนๆเขาบอกเลยนะเนี่ย ธรรมชาติของเหนือเมฆพัดนะครับเพื่อนๆก็จะแข็งนะแข็งมากๆเลยนะ แต่ก็จะเปราะนะแข็งแต่เปราะเวลาตกพื้นก็จะแตกทันทีเลยนะเพื่อนๆนะนะ อ่าเวลาตกถึงพื้นก็จะแตกทันทีเลยนะครับเพราะว่าจะเปราะมากๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ย แบบนี้เป็นหล่อโบราณนะเพื่อนๆก็ถือว่าหล่อมาสวยเต็มนะฮะ พิมพ์นี้หายากนะเพื่อนๆพิมพ์นี้หายากเพราะว่าจริงๆในพิฆพัฒน์ของท่านก็สร้างหลายพิมพ์นะที่ผมเจอก็จะมี พิมพ์พระสมเด็จนะเพื่อนๆเนี่ยพิมพ์พระสมเด็จแล้วก็ พิมพ์พระปิดตาพิมพ์สังกัจจายนะฮะ แล้วก็พระพิฆเนศนี่ก็จะหายากหน่อยนะพิมพ์พระพิฆเนศก็จะหายากหน่อยราคาก็จะแพงกว่านะเพื่อนๆนะ นิยมกว่านะเพื่อนๆหายากนะฮะ องค์นี้ ถือว่าหล่อออกมาสวยมากๆเลยหล่อมาสวยเต็มนะเพื่อนๆเนี่ยคมชัดลึกทุกมิติเลย นะ เพราะว่าพระหล่อนี่บางองค์ก็จะหล่อไม่ติดมั่งไม่เต็มมั่งนะตามธรรมดาของการหล่อนะเพื่อนๆก็หล่อแบบพระโบราณนะเพื่อนๆนะการหล่อไม่เหมือนการปั๊มนะเพื่อนๆการปั๊มนี่ก็จะคมชัดลึกเลยนะการปั๊มแต่ว่าการหล่อโบราณนี่ก็จะ อ่าหล่อมาในเบ้าหลอมนะเพื่อนๆนะหล่อมาไม่เต็มมั่งหล่อไม่ติดมั่งนะบางบางองค์นะนะฮะ แต่องค์นี้ถือว่าหล่อเต็มนะเพื่อนๆหล่อเต็มนะเนี่ยหล่อเต็ม ทุกส่วนเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนสังเกตดูนะครับเนี่ย งวงงวงท่านก็จะยาวๆคมชัดลึกแบบนี้เลยงวงท่านเห็นไหมฮะ ยาวชัดลึกแบบนี้เลยนะโดดเด่นมากๆเลยนะงวงนะ ก็งาด้านซ้ายของท่านนะงาด้านซ้ายก็จะ ยาวเรียว งาเห็นไหม มีงาเรียวคมเลยแบบนี้เลยเนี่ยยาวๆนะคมๆ ก็งาด้านด้านขวาของท่านเนี่ยตามต้นฉบับเลยก็จะเป็นเป็นงาหักนะเพื่อนๆตามต้นฉบับของท่านเลยนะที่ท่านกำเนิดมาก็จะงาท่านจะหักแบบนี้แหละครับ นะฮะ ก็หล่อได้มาสวยงามหล่อได้มาเต็มเต็มเลยนะเพื่อนๆนี่ฮะ ดูเศียรด้านบนนะเพื่อนๆเห็นไหม หล่อได้คมชัดลึกเลยเศียรด้านบนเนี่ย คล้ายๆท่านสวมหมวกนะเพื่อนๆเนี่ยคล้ายๆสวมมงกุฎด้วยเรียกว่าสวมมงกุฎนะเป็นเครื่องประดับนะเพื่อนๆเนี่ย ก็ใบหูของท่านก็จะท่านจะใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนๆสังเกตดูนะใบหูท่านนะ ใบหูของท่านก็จะใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมอันเนี้ย ร่องใบหูชัดๆคมลึกๆแบบนี้เลยร่องใบหูนะเนี่ย นะสองฝั่งเลยฮะสองฝั่งเลยร่องใบหูของท่านเป็นร่องลึกๆคมๆนะเนี่ยร่องลึกๆแบบนี้เลยนะ อ่าตื้นไม่ได้นะต้องลึกๆนะเพื่อนๆนะเนี่ย พระกันของท่านเนี่ยพระกันของท่านเนี่ยคมชัดลึกเลยพระกันเห็นไหม เนี่ยพระกันของท่าน อ่าสองด้านเลยเห็นไหมคมชัดลึก ติดคมเลยนะ ติดคมเลยนะเนี่ย พระบาทของท่านก็คมชัดลึกนะพระบาทท่านเป็นนิ้วๆเลยนะสังเกตไหมครับเพื่อน นี่ฮะ พระบาทของท่านจะมีติดนิ้วคมๆเลยนะเพื่อนๆนะ คมชัดลึกแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ย ด้านหลังนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ด้านหลังคมชัดลึกเลยใบหูใหญ่ๆแบบนี้เลยใบหูของท่านใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆนะ ด้านหลังคล้ายๆเป็นเส้นเกศาเป็นเส้นผมของท่านนะเพื่อนๆเนี่ย ยาวปะบ่าเลยนะ น่าจะเป็นเส้นเกศาของท่านนะยาวปะบ่าเป็นเป็นผมของท่านนะเพื่อนๆเนี่ยยาวยาวมาด้านหลังเลยนะ นี่ฮะ ด้านหลังก็ คมชัดลึกเลยนะด้านหลังคมชัดลึกเลยหล่อมาเต็มๆเลยนะเพื่อนๆนี่ฮะ สวยนะองค์นี้สวยนะเพื่อนๆรุ่นนี้จะพิเศษเลยไอเทมนะเพื่อนเนี่ยสังเกตดูนะเพื่อนๆสังเกตดูใต้ฐานนะ ที่อ่าที่ผมเคยเจอมานะส่วนมากของท่านจะเป็นฐานตันนะเพื่อนๆแต่องค์นี้พิเศษนะเพื่อนๆนะจะเป็นอุดเจาะรู เป็นเจาะรูอุดผงวิเศษนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ใต้ฐานก็จะมีเจาะรูอุดผงข้างในนะเพื่อนๆเป็นผงวิเศษ ผงมหาเสน่ห์นะเพื่อนๆนะผงมหาเสน่ห์ผงเศรษฐี ผงรวยนะเพื่อนๆผสมลงไปแล้วก็ผงธาตุขันหลวงปู่ด้วยนะ นี่ฮะ ก็เพิ่มความเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศขึ้นไปอีกนะครับนะ เพิ่มความเสน่ห์เมตตาเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆองค์นี้พิเศษเลยไอเทมนะไม่ได้เจอบ่อยนะแบบนี้นะเป็นอุดผงนะ นี่ฮะ ธรรมชาติของท่านเป็นแบบนี้เลยนะธรรมชาตินะหล่อมาเต็มทุกสัดส่วนเลยที่ผมเคยบอกนะเพราะว่าเนื้อเมฆพัดจะเป็นเนื้อที่แข็งมากๆนะ แข็งมากๆแต่เปราะนะเวลาเขาหล่อก็จะมีรอยลั่นตามตามตามองค์พระนะเวลารอยลั่น เวลาเขาหล่อพระก็จะมีรอยลั่นอ่าธรรมชาติของเนื้อเมฆพัดนะจะมีรอยลั่นนะครับเพื่อนๆอ่าลั่นมากลั่นน้อยแล้วแต่ธรรมชาติของท่านนะแต่องค์นี้ถือว่าสวยนะเพื่อนๆสวยมากๆเลยเนี่ย เนื้อเมฆพัดนี่ก็โดดเด่นทาง คุ้มครองป้องกันภัยทุกอย่างทุกชนิดด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหยุดลูกปืนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นหยุดลูกปืนก็ได้นะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น มีดผาหน้าไม้นะหยุดได้หมดเลยเพื่อนๆนะเพราะว่าท่านโดดเด่นทางด้าน คุ้มครองป้องกันนะเพื่อนๆนะนะฮะโดดเด่นมากๆเลยหรืออยู่ยงคงกระพันก็ได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ได้หลวงปู่หงษ์ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่เมตตานะเพื่อนๆหลวงปู่หงษ์ท่านมี ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่เมตตานะก็ พุทธคุณหลวงปู่หงษ์นี้ก็รู้อยู่แล้วท่านเป็นเมตตามหาเสน่ห์นะเป็นท่านเป็นเมตตามหาเสน่ห์นะของท่านก็บวกกับ เนื้อเมฆพัดก็ได้ครบเลยนะ ได้ทั้งเมตตามหาเสน่ห์นะได้ทั้ง คุ้มครองป้องกันแคล้วคลาดคงกระพันนะครบเลยนะเพื่อนๆครบเลยองค์เดียวครบเลยนะ นะไม่ต้องไป แขวนหลายองค์นะไม่ต้องไปแขวนหลายองค์นะ ก็แขวนบูชาองค์เดียวคุ้มเลยนะไม่ต้องไปเช่าแขวนขุสะด้วยนะเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์กว่าขุสะอีกนะเพื่อนๆเขาบอกเลยนะ ขุสะเป็นเนื้อเหล็กทองแดงธรรมดานะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เท่าเนื้อเมฆพัดนะ ขุสะนะเพื่อน ที่สำคัญนี่ขุสะไม่ได้อุดผงวิเศษแบบนี้นะเนี่ย ขุสะไม่ได้อุดผงแบบนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ย อันนี้วิเศษกว่าขุสะมากๆเลยนะเพื่อนๆราคายังไม่แรงเหมือนขุสะด้วย พุทธคุณนี่ เข้มขลังกว่ากันเยอะมากๆเลยเขาบอกนะ อ่าเดี๋ยวขุสะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อตะกั่วธรรมดาเองนะเพื่อนๆ อ่า จะสู้เนื้อเมฆพัดไม่ได้นะเพื่อนๆนะเนื้อเมฆพัดเขาก็จะเนื้อเมฆพัดเขาจะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ทำยาก ทำยากมากต้องใช้อาจารย์ที่เก่งมากๆเลยนะทำการหลอมนะฮะ ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะเนื้อเมฆพัดเพื่อนๆนะ นี่ฮะ สุดยอดเลยองค์นี้แขวนองค์เดียวครบทุกด้านเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ย ก็ ผมก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะเพื่อนๆพระพิฆเนศผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะเพื่อนๆชอบมากๆเลยนะ นะฮะ องค์นี้ใครชื่นชอบนะก็อยากเปิดแบ่งปันให้นะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่มีใครปิดนะ ก็แสดงว่าหลวงปู่ก็อยากอยู่กับผมต่อไปนะเพื่อนๆผมก็จะไว้บูชาต่อไปนะเพื่อนๆนะเนี่ย องค์นี้ผมเปิดแบ่งให้นะครับเอาแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ นะฮะ สามพันเก้าร้อย บาทนะฮะเพื่อนๆนะคุ้มแน่นอนนะกับความหายากนะฮะกับความวิเศษขนาดนี้นะเพื่อนๆนะ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วเพื่อนๆนะแบบนี้ฮะสวยๆแบบนี้นะ อ่าไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วเพื่อนๆนะของดีวิเศษนะ นะฮะผมหามาให้แล้วเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนไม่ปิดนี่คือว่าพลาดของดีอย่างแรงเลยนะถ้าถ้าเพื่อนไม่ปิดก็ถือว่าพลาดของดีอย่างแรงมากๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้ผมหามาให้แล้วนะเพื่อนๆผมหามาให้แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้อีกเมื่อไหร่นะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะได้อีกเมื่อไหร่นะเนี่ย ครับหากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ปิดได้เลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ สามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าผมลงพระไว้เยอะมากมายหลายรายการเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าหากชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับ บางท่านก็ไม่ได้เล่นไลน์นะ สามารถโทรมาสอบถามราคากันก่อนได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะ หรือดูไม่เป็นนะ ก็สามารถแคปรูปเอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อนได้นะครับ หรือว่าเอาไปให้เซียนใหญ่ดูอีกทีก็ได้นะครับนะ มั่นใจแล้วค่อยมาปิดก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ ผมก็แฟร์ๆกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเพื่อนๆผมก็ยุติธรรมกับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับนะ ก็อยากให้เพื่อนๆเช่าไปแล้วนะฮะกินข้าวอร่อยนอนหลับนะครับเพื่อนๆนะฮะครับผม เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเพื่อนๆโอกาสหน้าผมก็จะมีพระหลวงปู่หงษ์มาให้ชมเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ จะเป็นอะไรรุ่นไหนเพื่อนๆกดติดตามรอไว้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะกดติดตามรอไว้เลยนะครับเพื่อนๆนะ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญจงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีนะครับ